ตำนานรถปีกนกจากหนังสุดล้ำ Back to Future จะกลับมาในฐานะรถสปอร์ตไฟฟ้าในปี 2022 นี้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่พบกันกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับพบกับผมเบลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะ เพื่อจะไม่พลาดอัปเดต ความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตที่น่าสนใจกันทั่วโลก สำหรับใครหลายคนที่ชื่นชอบหนังโดยเฉพาะหนังแนววิทยาศาสตร์ไซไฟนะอย่างผมนะครับต้องบอกว่าต้องรู้จักเรื่องนี้นะครับกับหนังชื่อ Back to Future นี่เองนะครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับก็คือจะมีพระเอกชื่อมาร์ตี้นะครับที่เขาต้องการจะเดินทางย้อนเวลากลับไปนะฮะเพื่อไปแก้ไขอดีตบางอย่างโดยนั่งเจ้าตัวเขาเรียกว่า Time Machine ที่เป็นรถสปอร์ตนี่เองนะครับซึ่งตอนนั้นเองต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะออกมาในปี 1985 นะทำออกมาทั้งหมดน่าจะ 3-4 ภาคด้วยกันถ้าจำไม่ผิดนะฮะโดยที่หนังเรื่องนี้นะครับเขาล้อกับทฤษฎีที่ว่าคุณจะสามารถเดินทางข้ามผ่านห้วงเวลาได้นะโดยที่คุณจะต้องเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสงนะครับคุณถึงจะทะลุมิติของเวลากลับไปได้นะครับโดยเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็ใช้ Time Machine ที่เป็นรถสปอร์ตนะครับที่ชื่อว่า DMC หรือ DeLorean นี่เองนะครับโดยเจ้าตัวรถสปอร์ตคันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าทีเด็ดมากๆนะคือแทบจะเรียกว่าเป็น iconic ของรถสปอร์ตในยุคปี 80 เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสปอร์ตนะจะดูแบบแหลมๆโฉบๆแบบลู่ลมตาม aerodynamic นะแล้วก็สีภายนอกที่เป็นสแตนเลสขึ้นเงานะครับขัดขึ้นเงาเรียบร้อยนะพร้อมกับประตูทรงปีกนกที่เปิดขึ้นมานะเขาเรียกว่า Gull Wing นะหรือประตูทรงปีกนกนางนวลนะครับซึ่งต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทางอีลอน มัสก์นะลูกพี่ของเรานะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือรถที่จะพาเราไปสู่อนาคตเว้ยฉะนั้นนะเขาก็เลยเอาลักษณะปีกประตูนี้นะครับไปใช้กับ Tesla Model X นะครับก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เจ้าตัวรถคันนี้นะฮะก็เป็นตัวจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับหนังเรื่อง Back to Future หรือรถ DeLorean DMC นี่เองนะฮะซึ่งวันนี้นะเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวรถนี้นะครับหายไป 40 ปีนะแล้วก็กำลังจะกลับมาในฐานะรถสปอร์ตไฟฟ้าในปี 2022 นี้เรามารู้จักเจ้าตัว Time Machine หรือเจ้าตัวรถสปอร์ตที่ใช้ในหนังเรื่อง Back to Future กันครับ เจ้าตัวรถคันนี้นะเป็นรถยี่ห้อ DMC DeLorean นะครับ เป็นรถสปอร์ต 2 ประตู เครื่องยนต์อยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วย 2 ล้อหลังนะครับ ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัท DeLorean Motor Company นี่เอง หรือตัวย่อๆว่า DMC นะครับ เจ้าของก็คือนายจอห์นโดโรแลนนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะเขาทำตลาดในฝั่งประเทศอเมริกาเป็นหลักตั้งแต่ปี 1981 ถึงปี 1983 นะครับ ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ค่ายน้องใหม่มากๆนะ ถ้าเทียบกับพวก Ford Chevrolet คือเพิ่งเกิดเลยนะฮะ แล้วก็มีรถรุ่นแค่รุ่นเดียวถ้วนเท่านั้นนะที่ทำตลาดออกมานะครับ การดีไซน์รถสปอร์ตอันนี้นะฮะบอกว่าอันนี้คือแรงบันดาลใจมาจากดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะ ชื่อนาย จิโอเกโต Giugiaro นะครับด้วยรถสปอร์ตที่นะฮะรูปลักษณ์เตะตาไม่ว่าจะเป็นตัวถังสีสแตนเลสขัดเงานะครับแล้วก็เป็นประตูทรงปีกนกที่เรียก gull wing นะหรือปีกทรงนกนางนวลนะครับอันนี้นะฮะเป็นสิ่งที่แบบว่าดีไซน์เตะตามากๆสำหรับรถในปี 80 ยุคนั้นๆเลยก็ว่าได้นะฮะทีนี้เรามาดูขุมพลังนะขุมพลังของเจ้าตัวรถ DMC DeLorean คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด V6 2.85 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ PRV นะก็คือเครื่องยนต์นี้ถูกพัฒนาร่วมกันของ 3 ค่ายนะก็คือเปอโย เรโนและ volvo นะจับมือกันผลิตเครื่องยนต์ให้กับทาง DeLorean นี้เองนะครับอัตราเร่ง0ถึง100นะครับสำหรับเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 8.8 วินาที แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ 3 เกียร์เนี่ย0ถึง100 จะอยู่ที่ 9.5 วินาทีนะครับความเร็วสูงสุดของเจ้าตัวรถคันนี้นะอยู่ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟังดีๆนะยุค 80 คุณสามารถสร้างรถสปอร์ตที่วิ่งได้เร็ว 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือแม่ง crazy นะมันคือปีศาจชัดๆนะครับต้องบอกว่ายุคนั้นทำได้ขนาดนี้คือเจ๋งมากๆเลยนะครับคือเดิมทีเขาบอกว่ารถคันนี้มันมีการปรับแปลงปรับเปลี่ยนแก้ไขค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเขาอะสร้างรถด้วยจำนวนน้อยๆนะครับและไม่มีประสบการณ์สร้างรถมาก่อนนะเขาตั้งใจว่าตอนแรกขุมพลังเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์โรตารี่วางไว้ตรงกลางรถเลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันมีน้ำหนักเยอะใช่ไหมพอเวลาวางกลางรถเนี่ยมันจะทำให้การยึดเกาะถนนจุดศูนย์ถ่วงรถเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับแต่พอเวลาไปผลิตจริงก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยเปลี่ยนจะมาเป็นเครื่องยนต์ V6 ของ Ford นะครับแต่เครื่องยนต์ V6 ของ Ford ก็มีปัญหาอีกนะฮะเขาก็เลยกลับมาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ 2.85 ลิตรนะฮะ V6 เช่นกันของ PRV นะฮะก็คือ Peugeot Renault แล้วก็ Volvo นี่เองนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะกว่าจะผลิตจริงได้นะครับโดยที่ว่าอย่างที่บอกเขาไม่มีประสบการณ์ในการผลิตรถเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องเบาะที่นั่งนะครับตำแหน่งพวงมาลัยอุปกรณ์ safety ถุงลมนิรภัยนะครับตัวแจ้งเตือนของเหลวตัวแจ้งผ้าเบรกว่าเหลือมากเหลือน้อยนะครับซึ่งพอตอนจะผลิตจริงคือปัญหามันเยอะมากนะแทบเรียกว่าแทบจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างกันเกือบใหม่ทั้งหมดเลยนะก่อนที่จะผลิตจริงคือวุ่นวายมากๆเลยนะครับคนที่ดูแลนะฮะในการออกแบบเรื่องของโครงสร้างของตัวรถก็คือวิศวกรชาวอังกฤษชื่อนายคอลินแชปแมนนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโลตัสคาร์นะฮะหรือรถโลตัสนี่เองนะครับ คือทางแชปแมนเนี่ยเขาก็ได้เอาเทคนิคนะและวัสดุที่ใช้ในการผลิตรถเนี่ยของโลตัสเนี่ยเอามาใช้ในตัวรถ DMC ครับซึ่งโน้ตฮาวและการผลิตเขาบอกว่ายังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันปลอดภัยหรือใช้ได้จริงแต่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าต้องการจะผลิตออกมาเนี่ยนะครับเขาก็เชื่อมือว่าแชปแมนน่าจะทำรถสปอร์ตเพราะว่าตอนนั้นรถโลตัสเนี่ยทำรถสปอร์ตออกมาได้ดีมากๆนะครับทางแชปแมนก็เลยเอาวัสดุไม่ว่าจะเป็นพวกไฟเบอร์กลาสที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยเอามาใช้ใน DMC คันนี้ด้วย หลายคนก็คงมีคำถามว่า เอ้าภายนอกมันเป็นสแตนเลสไม่ใช่เหรอ โครงสร้างควรจะเป็นสแตนเลสสิ ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าโครงสร้างจริงเป็นไฟเบอร์กลาสหล่อขึ้นมานะครับ และส่วนสแตนเลสที่เห็นก็คือเป็นบริเวณผิวที่ปิดรอบด้วยแผ่นสแตนเลสอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดการผลิตของเจ้าตัว DMC นะ DMC เนี่ยเป็นการผลิตจำนวนน้อยนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องการผลิตที่ล่าช้า และต้นทุนการผลิตต่อคันที่สูงมากๆนะครับ ซึ่งตอนแรกเขากะว่าจะตั้งชื่อว่า DMC 12 เนาะ ก็คือ 12 นี่ก็คือ 12,000 US ดอลลาร์หรือราคาปลีกที่เขาต้องการจะขายนะ แต่สุดท้ายนะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาต้นทุนมันทะลุขึ้นไปเกือบเท่าตัวหนึ่ง ก็เลยกลายว่าเขาก็ขีดชื่อ DMC 12 ไปเอาเป็น DMC เฉยๆนะคะโรงงานผลิตของเจ้าตัว DMC นะจะอยู่ที่โรงงานดัมเบอรี่ประเทศอเมริกานะครับ เริ่มผลิตจริงในช่วงเดือนธันวาปี 1980 นะครับ และในที่สุดเขาก็พยายามถูสีปรับนู่นปรับนี่ออกมา Engineering Change ปรับเปลี่ยนสุดท้ายนะครับเขาก็คลอดออกมายนสายตาชาวโลกนะครับครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 มกราคมปี 1981 นะครับที่เห็นออกมาเป็นจริงเป็นจังนะ ซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยต้องบอกว่าผิดออกไปจากที่ตั้งใจมากนะก็คืออยู่ที่ 25,000 US ดอลลาร์นะฮะถ้าตีราคาเป็นเงินในมูลค่าเงินในปัจจุบันเนี่ย 25,000 ในปี 1981 นะครับในปี 2000 เนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 70,000 US ดอลลาร์นะครับหรือเป็นเงินไทยประมาณ 2,340,000 บาทนะครับซึ่งเขาก็มีการปรับราคาขึ้นทุกปีนะจากปี 1981 เป็น 25,000 ใช่ไหม1982 เป็น 29,825 US ดอลลาร์แล้วก็มาเป็น 1983 เนี่ยปรับขึ้นมาเป็น 34,000 US ดอลลาร์นะฮะหรือตีเป็นเงินมูลค่าปัจจุบันก็คือ 2,900,000 บาทนะครับก็ถือว่าโอ้โหแพงขึ้นจริงๆนะฮะทำออกมานะเพราะว่าผลิตจำนวนน้อยนะต้นทุนต่อคันก็ยิ่งพุ่งขึ้นไปใหญ่แต่บอกว่าหลายๆคนก็มี feedback กลับมาว่าเฮ้ยคุณภาพการผลิตของเจ้าตัวรถ DMC มันไม่ค่อยดีนะครับแถมประสบการณ์ในการขับขี่ไม่น่าพอใจถ้าเทียบกับรถสปอร์ตที่จะซื้อในราคานี้นะฮะถือว่าคุณภาพกับราคามันไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีนะครับได้แรงหนุนจากแฟนๆที่เป็นแฟนของหนังเรื่อง Back to Future เนี่ยนะครับชื่นชอบมาก็สนับสนุนให้รถ DMC เนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับแต่ต้องบอกว่า DMC ก็ซวยนะฮะเปิดมาได้ประมาณ 2 ปีนะก็ต้องปิดกิจการลงนะครับนั่นก็เพราะว่าเจ้าของครับนายจอห์นโดโรแลนนะครับถูกจับนะข้อหาลักลอบขนยาเสพติดนะเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมปี 1982 นะซึ่งตอนที่เขาถูกจับเนี่ยเขาจะต้องถูกปิดยุกยึดทรัพย์แล้วก็ปิดบริษัทนะปิดบริษัท DMC ไปด้วยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีรถค้างการผลิตอีกประมาณ100 คันนะครับซึ่งศาลเขาก็เลยยืดเวลานะเพราะว่าจะต้องส่งมอบให้แล้วเสร็จนะครับก็เลยสั่งให้ปิดนะในช่วงเดือนธันวาคมปี 1982 แทนนะครับก็กลายเป็นว่านะรถของค่าย DMC เนี่ยผลิตออกมาได้ที่เขารับข้อมูลออกมานะครับก็คือมีทั้งหมด 9,000 คันทั่วทั้งโลกเลยนะครับและหลังจากนั้นก็ทำให้ตำนาน DMC เนี่ยกลายเป็นตำนานที่ถูกแช่แข็งไปนะฮะก็ไม่มีใครมาทำต่อแล้ว ล่าสุดนะก็ต้องบอกว่ามีข่าวลือนะว่า DMC เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนะครับอดีตวิศวกรชาวอังกฤษนะนายสตีเวนเวนนะครับเขาก็ได้รับสิทธิ์ในการใช้ชื่อรถแบรนด์ DeLorean นี่เองหรือ DMC นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าเขาก่อตั้งบริษัท DeLorean ใหม่ในปี 1995 ในการดูแลซ่อมแซมอะไหล่ของรถ DMC ทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ DeLorean Motor Company คือคนที่เป็นค่ายรถของนายจอห์น DeLorean นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะฮะซึ่งอันนี้เขาได้รับสิทธิ์ในการใช้ชื่อนี้นะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันน่าเสียดายนะตำนานที่มีชื่อรถสปอร์ตอย่าง DMC เนี่ยควรจะกลับมาโลดแล่นอีกครั้งนะแต่ทีนี้เขาหันไปกลับไปมองเรื่องของขุมพลังเฮ้ยวันนี้อะไร ในตอนนั้นอย่างเครื่อง V6 ไอ้ PRV เนี่ยมันหาค่อนข้างยากแล้วเนาะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนขุมพลังใหม่ให้มันมีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะควรจะใช้อะไรดีนะครับมันก็มาเหมาะมาพอเจาะพอดีสำหรับยุคนี้นะที่เป็นเรื่องของยุครถยนต์ไฟฟ้าที่มันให้เรื่องของพลังงานนะพลังงานสะอาดแล้วก็สมรรถนะที่ค่อนข้างดีแถมมันยังตอบโจทย์รูปลักษณ์ของรถที่เขาเรียกว่าพาไปสู่อนาคตข้างหน้าได้นะครับก็เลยมีข่าวลือว่า DMC อาจจะกลับมาในการใช้ขุมพลังที่เป็นไฟฟ้าได้นะครับซึ่งข้อมูลก็ยังไม่แน่ชัดออกมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ค่อนข้างจะชัวร์เพราะว่า DMC มีการตั้งชื่อใหม่นะเป็นรุ่นรถที่จะทำมาใหม่ก็คือจะเป็นรถรุ่น DeLorean Evo นะครับก็คือจะเป็นรถสปอร์ตสุดหรูที่มีขุมพลังการขับเคลื่อนโดยใช้ไฟฟ้า 100% นะครับแล้วก็มีการจับมือระหว่าง DMC กับทีมดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะทีม Ital Design นะครับในการจะพัฒนาเจ้าตัวแพลตฟอร์ม DMC ให้เป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% นะครับก็สมกันแล้วนะฮะที่เป็น iconic ของยานยนต์สู่อนาคตนะตามคอนเซปต์หนังเรื่อง Back to Future นะฮะพาจากอดีตสู่อนาคตนะฉะนั้นขุมพลังต้องใช้เป็นไฟฟ้าแน่นอนกับเจ้าตัว DMC Evo นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะฮะสำหรับการกลับมาของรถที่เป็น iconic สู่อนาคตนะถึงขนาดอีลอน มัสก์เอาประตูปีกนกเนี่ยไปใช้กับ Tesla Model X นะฮะทีนี้เจ้าต้นตำรับมาเองนะครับ DMC Evo นะครับจะมาทำเป็นไฟฟ้านะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าตื่นเต้นมากๆนะเป็นรถในฝันของใครหลายคนเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะสำหรับการกลับมาของรถในตำนานอย่าง DMC นะครับที่วันนี้จะมาโลดแล่นนะผลิตจำนวนน้อยๆได้นะมันเหมาะในยุคนี้นะครับเพราะมันมีแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าที่บอกว่าเดี๋ยวไม่มีเจ้ารับผลิตเยอะแยะมากมายอย่าง Foxconn เองค่ายนู้นค่ายนี้โอ้โหมันเต็มไปหมดนะคุณสามารถสั่งผลิตจำนวนน้อยๆได้เหมาะกับรถยุคนี้มากเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบอยากจะสนับสนุนนะฮะก็สามารถสนับสนุนได้ที่ QR code ตามนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็น YouTube รายเดือนนะฮะ Facebook Support หรืออยากจะเป็นเสื้อแก๊งมอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำได้เช่นกันนะฮะยังไงก็ฝากเอาไว้นะเพราะวันนี้นะอย่าลืมนะครับเราไม่ได้พูดถึงแค่รถยนต์ไฟฟ้านะมันคืออนาคตของงานของคนรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะมันคือการส่งต่ออากาศที่ดียันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวอัปเดตอะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ